สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูร้านขายสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักชื่อดังในอเมริกานะคะ ร้านนี้ชื่อว่า PetSmart ค่ะทุกคน ถ้าเพื่อนๆอยากจะเอาน้องหมา น้องแมว หรือว่าน้องกระต่าย ไม่ก็สัตว์อื่นๆออกมานั่งเล่นข้างนอกก็ได้นะคะ เขาอนุญาตให้ทุกคนเอามาเล่นได้เลยค่ะ
Oh, you're so cute. He wants your hand. Should we get him? Hey, buddy. Oh, corgi. People love corgis. I'm not sure if it's a...
He's so cute.
Oh, that's cat. Oh, we could definitely do.
ที่น้องๆลุกขึ้นมากันแบบนี้นะคะ เพราะว่ามีพี่ข้างในเอาน้องลูกหมาเข้ามาใส่เพิ่มค่ะพลอยว่านะคะ เขาดีใจได้เจอเพื่อนใหม่แน่ๆเลยค่ะ
Just saw the apricot. But this is the other one that's a male, and he's a standard one, so he'll be a little bigger.
Look at this guy.
เล่นกันทั้งวันจนเหนื่อยก็สลบแบบนี้แหละค่ะทุกคน
So many in one cage. Oh my god.
Yeah.
On him.
Yeah.
Do you want to come home with us?
Hi, Siggy.
สงสัยเหมือนกันไหมคะว่าทำไมน้องนกพวกนี้ถึงไม่บินหนีออกไป เพราะว่าน้องนกเขาโดนตัดปีกนั่นเองค่ะทุกคน เขาก็เลยจะอยู่ในกรงแบบนี้นะคะ แต่ละตัวสีสันสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ วันนี้พลอยก็เห็นมีคนมาซื้อไปด้วยนะคะ
Hey, buddy. Ooh, that's a good cat. Amazing. How did you do that? Jump again. Jump. Two or three in there.
เจ้าลูกกระต่ายน้อยมาแอบอยู่ในถังตรงนี้นี่เองนะคะ มีประมาณ 4-5 ตัวได้น่ารักมากเลยทุกคน นอกจากสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักแล้วนะคะ เขาก็ยังมีสัตว์เลี้ยงแปลกๆอย่างพวกอีกัวน่าด้วยล่ะค่ะทุกคน ถ้าใครมา PetSmart ก็มาลองดูกันได้นะคะ ไว้มาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย